ละครซิมเรื่อง เพชรนาคา ดงพญาไฟ ตอนที่3ณ หมู่บ้านกลางป่าที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ไม่กี่ครัวเรือน ห่างออกไปไม่กี่ก้าวคือป่าสูงทะมึน นับว่าหมู่บ้านแห่งนี้คือเส้นแบ่งระหว่างความทะมึนของป่าและหมู่บ้านมนุษย์ ที่กลางลานหมู่บ้านมีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้านทำที่ดักสัตว์อยู่ รูปร่างสูงใบหน้าคล้ำแดดครึ้มเคราดูแข็งแรงบึกบึน และเขาเองก็เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในหมู่บ้าน ชื่อของเขาก็คือพรานละพี นายครับนาย มีหยังบักก้า แลนมาหน้าตาตื่น มีคณะเดินทางมาขอพบนายครับ ผู้ใดนะดันดนมาหอดพี่ ระพีพูดกับตัวเองอย่างสงสัยก่อนจะเดินตามหลังลูกน้องที่เป็นพรานรับใช้ตามติดเข้ามาหลายปี นับตั้งแต่มาตั้งหมู่บ้านอยู่ที่นี่ คนแปลกหน้า3คนกำลังยืนรอเขาท่าทางกระวนกระวายอยู่ คุณคือพรานละพีใช่ไหมครับ เราไปหาที่เงียบๆคุยกันหน่อยได้ไหมครับ เชิญ พรานละพีเดินนำทั้ง3คนมานั่งที่ม้านั่ง สวัสดีค่ะพรานระพี ฉันพราวดีนะคะ ฉันมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วย รับรองว่าฉันจะจ่ายให้คุณอย่างงามเลยค่ะ เรื่องที่ว่าคงไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทำได้ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นพวกคุณคงไม่ดันด้นมาหาผมถึงหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงขนาดนี้ ใช่ค่ะ คุณทายไม่ผิด ฉันต้องการให้คุณนำทางฉันเข้าไปในดงพญาไฟ เพื่ออะไร ถ้าจะไปหาสมบัติตามเรื่องเล่ายังคนในเมืองอีกหลายคนที่ติดต่อผมมา ผมไม่รับนะครับ ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ พ่อกับแม่ของฉันท่านทำงานเป็นนักโบราณคดีอิสระ แล้วท่านก็หายสาบสูญไปในดงพญาไฟ ฉันต้องการไปตามหาพวกท่านค่ะ แต่ว่าเบาะแสเดียวที่เรามีคือเรื่องเพชรนาคา ฉันได้ยินว่าพวกท่านพูดถึงเรื่องเพชรนาคากับคุณวิโรจน์ แต่ฉันก็มั่นใจว่าพ่อกับแม่ของฉัน ท่านไม่ใช่คนกระหายในสมบัตินั้น เพชรนาคา คุณพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับมันไหมคะ ผมก็รู้พอๆกับที่หลายคนรู้นั่นแหละ ว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า ไม่เคยมีใครพบเห็น และไม่แน่ว่าอาจจะเป็นแค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้น มันไม่ใช่นิทานหลอกเด็ก โพคินพูดขึ้นมาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เขาติดตามแพรวดีมา คุณรู้อะไรงั้นเหรอครับ มันมีอยู่จริง พวกคุณรู้แค่นี้ก็พอ และถ้ามันไปตกอยู่ในมือของคนชั่ว โลกจะต้องเกิดอาเพศแน่ <laughs> แล้วคุณเคยเห็นกับตาไหมว่ามันมีอยู่จริง เพชรนาคาเป็นของวิเศษล้ำค่า มันถูกเก็บซ่อนเอาไว้อย่างดี แปลว่าคุณเองก็ไม่เคยเห็น เห็นทีว่าพวกคุณคงเดินทางมาเสียเที่ยว เพราะผมไม่เดินทางไปที่ดงพญาไฟนานแล้ว และไม่คิดอยากจะกลับไปด้วย ใครๆก็รักชีวิตจริงไหมครับ แต่คุณเคยรอดมาได้นี่คะ ฉันได้ยินว่าคุณเชี่ยวชาญพื้นที่ในดงพญาไฟอย่างดี คุณผู้หญิง นั่นมันเป็นแค่เรื่องเล่าลือเกินจริงเท่านั้นแหละ ดงพญาไฟไม่ใช่ป่าธรรมดานะคุณ เมื่อคุณเข้าไปก็เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่ง ถ้าผมบอกอะไรคุณไป คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ เมื่อคุณเข้าไปก็เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง แผนที่โลกปัจจุบันอาจจะเทียบกับพื้นที่ในนั้นไม่ได้ ผมไม่ได้พูดให้พวกคุณกลัวนะครับ เพราะผมเองก็รอดมาได้หวุดหวิดเช่นกัน ฉันทราบค่ะว่ามันอันตรายมากแค่ไหน แต่ฉันขอร้องคุณได้ไหมคะ ไม่ว่าพ่อกับแม่ของฉันจะยังมีชีวิตอยู่หรือตาย ฉันก็อยากจะเห็นด้วยตาของตัวเอง ทำไมคุณถึงได้ดื้อขนาดนี้ ถ้าผมยังพูดให้เห็นภาพไม่พอ ผมจะพูดชัดๆเลยนะว่า ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองอย่างคุณ รูปร่างอ่อนแอนแบบนี้ แค่โดนกวางไล่ขวิดก็เอาชีวิตห้ามไม่รอดแล้ว ถ้าคุณยิงปืนได้แม่นเมื่อไหร่ค่อยกลับมาหาผมก็แล้วกัน พระละพีพูดพลางส่ายหน้า เพราะในความคิดของเขา แพรวดีไม่มีทางรอดในป่าดงพญาไฟได้แน่ๆ แต่ยังไม่ทันที่ระพีจะได้เดินจากไป แพรวดีก็คว้าเอากระบอกปืนที่ติดตัวมาด้วย ยิงไปที่กิ่งกล้วยไม้กิ่งหนึ่ง ที่กำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวของระพี เสียงดินปืนระเบิดก้อง ก่อนที่กล้วยไม้กอนั้นจะหล่นลงมาต่อหน้าของชายหนุ่ม จนระพีตาค้าง ฉันเป็นนักแม่นปืนรางวัลเหรียญทองค่ะ คราวนี้คุณจะช่วยฉันได้หรือยัง แพรวดียิ้ม วิโรจน์ถึงกับตาค้าง ส่วนโพคินไม่แสดงออกทางสีหน้าใดๆ ฉันรู้มาว่าคุณต้องแบกรับชีวิตผู้คนมากมายในหมู่บ้านแห่งนี้ ฉันนับถือในน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ และฉันสัญญาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนให้อย่างงาม เพื่อคุณจะได้ช่วยพวกเขาต่อไป แพรวดีรู้มาจากวิโรจน์ตอนนั่งรถเข้ามาที่นี่ว่า หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านตกสำรวจ คนที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชน แต่ได้รับความช่วยเหลือจากละพี ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆได้เข้าเรียนหากพวกเขาต้องการ หรือการนำของป่าไปขายยังด้านนอก เพื่อนำเงินมาซื้อปัจจัยสี่ต่างๆเข้ามาในหมู่บ้าน สำหรับคนที่นี่พานรพีเป็นยิ่งกว่าพระเจ้า ตกลงว่ายังไงคะ ก็ได้ แต่ผมไม่รับประกันหรอกนะว่าจะตามหาพ่อกับแม่คุณเจอหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่คุณช่วยนำทางให้ฉันกับเพื่อน ก็พอแล้วค่ะ พานระพีพยักหน้าก่อนจะขอตัวไปเตรียมการต่างๆ โพคินเองก็ขอตัวไปสำรวจรอบๆหมู่บ้าน ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปในป่า มีเพียงวิโรธที่สีหน้าไม่สู้ดี ผมไม่รู้ว่าของที่เตรียมไว้ให้คุณแพรจะพอหรือเปล่า คุณวิโรธไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณบอกเองว่าพานระพีเขาเก่งมาก ฉันจะกลับออกมาอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ ครับ ผมขอให้เป็นอย่างนั้น และขอให้อาจารย์ทั้งสองยังปลอดภัยดี ฉันก็หวังอย่างนั้นค่ะ แต่คุณแพร ผมขอพูดอะไรสักอย่างได้ไหมครับ ว่าไงคะ คุณโพคินก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะครับ ดูนิ่งๆเย็นๆพิกล ผมเคยสบตากับแกแล้วก็ขนลุกแปลกๆ พวกคุณสนิทกันมานานแล้วเหรอครับ วิโรธบอกอย่างเป็นห่วง แพรวดีถึงกับยิ้มเจื่อน จะให้บอกว่าโพคินเป็นงูที่มีร่างเป็นมนุษย์ก็ยังไงอยู่ ฉันกับโพคินเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ โพคินเขาก็มีบุคลิกแบบนี้แหละค่ะ แต่เขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ คุณวิโรธไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะคะ ครับ ได้ยินแบบนี้ผมก็โล่งใจครับ ขอให้พระคุ้มครองนะครับคุณแพร วิโรธบอกก่อนจะขอตัวไปเช็คเสบียงที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป กระสุนปืนและชุดรักษาพยาบาลที่แพรวดีนำมาด้วย จัดเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างดี พรานละพีหายไปนานสองนานก็กลับมาพร้อมกับเด็กหนุ่มสองคนและชายแก่อีกหนึ่งคน นี่กล้ากับเก่ง ส่วนตาเฒ่านี่ชื่อตะลือ เป็นพรานที่จะติดตามไปในคณะด้วย สวัสดีครับคุณนาย กล้ากับเก่งยกมือขึ้นท่วมหัว ตะลือก็เช่นกัน จนแพรวดีต้องรีบยกมือไหว้ตอบ เรียกฉันว่าแพรเถอะจ้า ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะที่ติดตามไปในครั้งนี้ด้วย น้อยใหญ่ก็คือจังพอพวกผมนายใหญ่ไปใสพวกผมก็ไปน้ำล่ะครับ เก่งพูดขึ้นก่อนจะยิ้มให้พานพี เอาละพวกคุณไปนอนพักเอาแรงเถอะ พรุ่งนี้เช้าจะต้องออกเดินทางแต่เช้า ระพีบอกก่อนจะให้คนเตรียมที่นอนไว้ให้กลุ่มของแพรวดีได้นอนพักเอาแรง เพราะพรุ่งนี้จะเดินทางเข้าไปในป่าทึบ ที่ไม่มีใครยังรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 3 ในที่สุดพรานหนุ่มของเราก็ยอมช่วยสักที พรุ่งนี้ก็จะเดินทางเข้าไปในดงพญาไฟแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยนะ กดให้ด้วยนะ